พวกคุณสามารถหยุดกระบวนการแก่ของตัวเองได้ ตอนนี้พวกคุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่พิเศษที่สุด ที่ไม่ใช่ปรากฏการณ์ในด้านจิตวิญญาณธรรมดาธรรมดา แต่สนามพลังงานแม่เหล็กโลกของพวกคุณกำลังได้รับพลังงานไปปริมาณมหาศาล เพื่อนำพาเอาความสมดุลเข้ามาสู่โลก และยังเป็นช่วงเวลาที่จิตสำนึกความตระหนักรู้ที่เคยซ่อนเร้นอยู่ของจิตวิญญาณเก่าแก่ทั้งหลาย ค่อยๆทยอยตื่นขึ้นเพื่อรองรับสิ่งที่กำลังจะมาถึงอีกด้วย แต่พวกคุณบางคนชอบพูดว่า โอ้ ฉันแก่เกินกว่าที่จะสร้างพลังงานที่จำเป็นออกมาแล้ว ทั้งๆที่การแก่มันเป็นเพียงข้อตกลงที่พวกคุณได้ให้ไว้กับเซลล์ในร่างกายของตัวเอง ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่พวกคุณสามารถแก้ไขได้เช่นเดียวกัน และพวกคุณสามารถหยุดกระบวนการแก่ของตัวเองได้ ด้วยการถอนคำสาบานเก่าๆทั้งหลาย ที่คุณให้ไว้กับตัวเองทิ้งไป พร้อมทั้งบอกให้ร่างกายเนื้อของตัวพวกคุณเอง ปรับตั้งนาฬิกาชีวิตเสียใหม่ ด้วยการยินยอมให้พลังงานแห่งการบำบัดรักษา ได้เยียวยา ความบริบูรณ์ สัมพันธภาพ และการสื่อสารของเซลล์ที่อยู่ภายในกายเนื้อ รวมถึงวิวัฒนาการให้แก่พวกคุณ ซึ่งจะทำให้พวกคุณสามารถย่นระยะเวลาในการบำบัดรักษาร่างกายจิตใจที่ได้รับบาดเจ็บ จากการพูดคุยกับเซลล์ที่อยู่ภายในกายเนื้อ และบอกให้พวกมันทำการบำบัดรักษาตัวเอง ให้หายเร็วขึ้นกว่าเดิม เมื่อพวกคุณได้รับการเยียวยา ไม่ว่าในระดับใดก็ตาม พวกคุณก็จะสามารถเจาะทะลุความเป็นหลากมิติได้ในหลายๆด้าน ทั้งยังทำให้ม่านพรางได้ถูกยกเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกด้วย และจะทำให้พวกคุณได้เห็นในสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้มาก่อน ซึ่งจะทำให้พวกคุณได้กลายเป็นนักวิทยาศาสตร์ไปโดยปริยาย พี่ฝนขอแสดงความคิดเห็นนะคะ พี่ฝนได้ความรู้จากการอ่านเพจนี้มากขึ้นมากขึ้นในทุกๆคลิปนะคะ แล้วสำหรับคลิปนี้รู้สึกดีเป็นพิเศษ เพราะว่าพี่ฝนจะให้ความสำคัญเรื่องของความอ่อนเยาว์ แล้วก็เรื่องของเซลล์ในร่างกายนะคะ แล้วพอพี่ฝนไปโรงพยาบาล พี่ฝนจะเห็นผู้สูงอายุเยอะมากอะไรเงี้ย ก็จะไม่อยากให้เห็นภาพนั้นนะคะ สำหรับใครที่มีผู้ใหญ่ ที่อยู่ในครอบครัวนะคะ ถ้า ในความคิดของพี่ฝนนะพี่ฝนอยากให้ส่งคลิปเสียงอันเนี้ยไปให้เขาฟังนะคะ และให้เขาฟังบ่อยๆ ฟังบ่อยๆ เพราะว่าการพูดกับตัวเองย้ำๆซ้ำๆเนี่ย จะทำให้เซลล์ในร่างกายเขาเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ เรื่องนี้ไม่เชื่อก็ต้องลองทำนะคะ เพราะว่าใครทำคนนั้นก็จะเกิดผลดีกับตัวเองค่ะ ขอให้ทุกคนได้ทำบุญกันไปมากๆนะคะ ส่งต่อคลิปนี้กันไปเยอะๆนะคะ เพราะเรื่องความอ่อนเยาว์ ความแข็งแรง ใครๆก็อยากได้ใช่ไหมคะ แต่ความอยากมันก็คือความอยาก มันต้องลงมือทำค่ะ ทำถี่ทำบ่อย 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 ถึงจะเห็นผลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอให้ทุกคนสำเร็จค่ะ สวัสดีค่ะ